สวัสดีครับทุกคนครับตอนนี้เรากำลังเดินเข้าสู่วังนาคินคำชะโนดนะครับพรหมประกายโลกครับนะเดี๋ยวเราพบกับเรานะครับนะช่องพญาเต่านาคราชนะครับ ทุกคนเดี๋ยวติดตามใน YouTube นะครับวันนี้เรากำลังเดินเข้าสู่วังนาคินคำชะโนดนะครับพรหมประกายโลกนะครับนะเดี๋ยวเราอนุโมทนาสาธุร่วมกันนะครับ ทุกคนครับนะอันนี้เรากำลังเดินเข้าเมืองนะครับสายยาว ตอนนี้จะเป็นที่ประตูข้ามแดนนะครับ ซึ่งเป็นเกาะลอยน้ำนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นเกาะลอยน้ำสาธุขออนุญาตเข้าเมืองเด้อนะครับ ตรงนี้จะเป็นรอยต่อนะครับที่ ไม่สามารถต่อติดได้นะครับตอนนี้เราเดินเข้าเมืองมาสู่วังนาคินเรียบร้อยแล้วนะครับ ทุกคนครับ นะเข้าสู่วังนาคินคำชะโนดเรียบร้อยแล้วครับ ทุกคนนะขออนุโมทนานะครับ ตอนนี้เริ่มใกล้เข้าสู่วังขอบารมีปู่ขอบารมีย่านะครับ นี่ต้นคำชะโนดครับทุกคน ขอให้มีโชคมีลาภสะเดาะเคราะห์สรรพทุกข์เคลื่อนออกสรรพโศกเคลื่อนไปเสนียดจัญไรให้หาย ขอบารมีปู่ช่วยคุ้มครองรักษา เปิดทางโชคเปิดทางลาภให้ลูกหลานด้วยเถิน ครับเรากำลังเดินเข้าไปครับ ตอนนี้ได้กิน มาแล้วครับนะขอทุ ตอนนี้เข้าสู่วังนากินแล้วนะครับ ทุกคนครับนะขอบารมีปู่ย่าคุ้มครองรักษา เปิดทิศเปิดทางเปิดโชคลาภ นี่ครับมาแล้วครับมาแล้วครับทุกคน เข้าสู่เมืองแล้วครับสาธุปู่ของฉันขออัดวิดีโอหน่อยเด้อ ที่สุดนี้ครับเข้ามาแล้วครับวังคำชะโนดครับ นะ รวมสมบูรณ์สาธุสาธุนาคาประสิทธินาคาประสิทธินาคาประสิทธิเปิดโชคลาภครับทุกคนเดี๋ยวเราอยากจะได้ไปไหว้ปู่ย่าในวังคำชะโนดนะครับ ทุกคน นี่ครับ ยิ่งใหญ่ครับดูครับ ความงดงามความเข้มขลังของวังพญานาคราชนะครับ ซึ่งเป็นพรหมประกายโลก นะครับ ทุกคน สวยงามครับ ตอนนี้กำลังเดินนะครับ เข้าสู่วังนะครับ ทุกคน นี่ครับสาธุสาธุสาธุ ต้นคำชะโนดนะครับ ทุกคน นะ นี่กำลังเดินเข้าวังแล้วครับ ตอนนี้กำลังเดินเข้าสู่วังแล้วนะครับ ใกล้จะถึง แกนใจกลางวังคำชะโนดแล้วนะครับ ทุกคนครับ เดินมาแล้วครับทุกคน มาแล้วนี่ครับ
วิสุทธิเทวี
ต้นคำชะโนดนะครับ ตอนนี้ใหญ่มากนะครับ
ปูเทม
วันนี้นะครับตรงกับวันจันทร์นะครับอาจารย์มาทำพิธีขอบารมีนะครับ
ิ จายะวาจาจิตตา อหังวันทา
เปิดทิศเปิดทางเปิดโชคเปิดลาภนะครับ
นาคาธิบด
ชะโนดเปิดโชคีวาสนาบารมี
ศรีสุโธ
ลูกหลานลูกเหลืองลำรวยครับตอนนี้เข้ามาสู่ศาล
วิสุทธิเทวา
ของคุณย่าเรียบร้อยแล้วนะครับ ทุกคนครับ
ปัทุมมานาค
นะตอนนี้มาในช่วงของ
ี วิสุทธิเทว
โควิดนะครับเราก็จะ
ี ปูเทม
ทาง คณะกรรมิการทางคำชะโนดก็จะมีกฎกติกานะครับให้เราได้
ในช่วงนี้ขอทุกท่านได้ตั้งจิตอธิษฐานเด้อท่านอยากขอพรปู่ขอพรย่าวันนี้จะเป็นวันวันโต
ทำตามนะครับทุกคนนะครับนะก็ อาจจะติดขัดหรือเป็นอุปสรรค
จะได้ปู่ท่านย่าช่วยอะไรพี่น้องคุณพ่อคุณแม่
หน่อยนึงนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับวันนี้เรามาตั้งจิตตั้งใจ
เรื่องรถเรื่องค้าขายเรื่องการงานการสำเร็จทั้งครอบครัว
เอาใจเอากายเอา กำลังมาไหว้บูชาขอพรปู่ขอพรย่านะครับทุกคน
เรื่องสุขภาพร่างกายของปู่ให้ย่าจงอธิษฐานขอทุกท่านทุกคนเลยนะ
นะฮะขอบารมีปู่ย่าช่วยเปิดทิศเปิดทางเปิดความโชคเปิดทางลาภให้ลูกหลานนะครับ ฝั่งนี้นะครับ นี่ครับสาธุเดี๋ยวเราไปที่บ่อน้ำก่อนเลยนะครับ โอ้ยโชคลาภโชคลาภครับ
ท่านปู่ท่านย่ารับแล้วจงเมตตาประทานพร
ตอนนี้นะครับอยู่ที่ศาลของปู่ย่านะครับเดี๋ยวเราซูมเข้าไปให้เห็นนะครับทุกคน
ให้กับลูกกับหลานทั้งครอบครัวขอจงมีแต่ความสุขความเจริญปรารถนาสิ่งใด
นะครับ นี่ครับ นะ สวยงามนะครับ
ก็ขอให้สมหวังดังตั้งจิตและอธิษฐาน
สาธุ นะครับ
ทุกท่านทุกคนด้วย
นี่อยู่ที่ศาลย่านะครับทุกคน
ถึงพิธีแล้วถวายเด้อครับพี่น้องเด้อโตตาหน้าผ้าสีขาวพี่น้องจะร่วมบริจาคก็หยอดลงตู้บริจาคก็ได้สองฝั่งซ้ายขวาเด้อ
มาคู่เด โดนัทล่ะ โดนัทอยู่ไหนล่ะ
หรือว่าติดพานใบสีไว้ก็ได้ติดปากปูบุรีไว้ก็ดี หรือว่าท่านใดจะเอากลับก็ยกมาจะลาให้พี่น้องจะเสสังให้เด้อ
ตอนนี้นะครับทุกคน
ลองดูเด้อ
นะ
เอากลับก็ครับ
เราก็อยู่ที่วังนาคินแล้วครับทุกคนเดี๋ยว เราก็ได้เอาหมากพลูมาอยู่แต่ โดนัทหายครับ <laughs> โดนัทหายจริงๆครับ ครับ อันนี้โดนัทอยู่ไหนครับ นี่ครับตอนนี้อยู่ที่ศาลปู่นะครับตอนนี้เราอยู่ในวังคำชะโนดแล้วครับ ทุกคนดูบรรยากาศรอบๆนะครับต้นคำชะโนดครับ กับไปซูมกับตรงนี้ ได้อัดบรรยากาศ
เอาชุดใหม่พร้อมหรือยังครับ ขยับมาฝั่งนี้ก็ได้พี่น้องแถวหน้าเลยยังไม่เต็มเลยยังไม่เต็มเลยมาพี่น้องมาเขาตั้งใจมาขอพรอยู่แล้วพี่น้องขอพรจากปู่จากย่าเด้อเขาอยากยับไปไกลมาอยู่ทางหน้าปู่นะย่าแล้วพี่น้องเห็นหน้าปู่นะย่าเด้อเข้ามาพี่น้องเข้ามาเขาจะสำเร็จสำเร็จพี่น้องกันทุกคนเด้อ
มาไหว้กันครับขอพรนำกัน
เราตั้งใจมาขอพรอยู่แล้วเห็นไหมครับแถวหน้าจุดสีแดงเด้อเอาก้มลงนิดนึงก้มดูนิดนึง เราตั้งใจมาขอพรอยู่แล้วพร้อมหรือยังพร้อมหรือยัง ทุกท่านทุกคนตั้งใจมาขอพรจากปู่จากย่าวันนี้พร้อมแล้วสิ่งของที่พี่น้องนำมาขอให้ยกขึ้นเด้อไม่มีก็ไม่เป็นไรพี่น้องมี10 นิ้วตั้งใจมาขอพรก็สำเร็จสำเร็จกันทุกท่านทุกคนเด้อกล่าวนะโมสามจบดังๆพร้อมกันนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ กายวาจาจิตตัง อหังวันทา นาคาธิบดี ศรีสุโธ วิสุทธิเทวา ปทุมมานาคี วิสุทธิเทวี ปูเชมิ กายวาจาจิตตัง อหังวันทา นาคาธิบดี ศรีสุโธ วิสุทธิเทวา ปทุมมานาคี วิสุทธิเทวี ปูเชมิ กายวาจาจิตตัง อหังวันทา นาคาธิบดี ศรีสุทโธ วิสุทธิเทวา ปทุมมานาคี วิสุทธิเทวี ปูเชมิ ในช่วงนี้ขอทุกท่านได้ตั้งจิตอธิษฐานเด้อท่านมาขอพรปู่ขอพรย่าวันนี้ท่านมีความประสงค์
บาทบ่
อยากให้ท่านปู่ท่านย่าช่วยอะไรพี่น้องคุณพ่อคุณแม่เรื่องธุรกิจค้าขายเรื่องการงานการเงิน
สาธุเด้อพี่น้องครับเดี๋ยวอธิษฐานร่วมกันเด้อใครได้เบิ่งคลิปนี้ก็อธิษฐานนำกัน
เรื่องชีวิตและครอบครัวเรื่องสุขภาพร่างกายอยากให้ท่านปู่ท่านย่าช่วยอธิษฐานขอให้ทุกท่านทุกคนเลยเด้
สาธุขอบารมีปู่ขอบารมีย่า คนเปิดที่เปิดทางเปิดโชคเปิดวาสนาเปิดดวงดีให้มีแก่ลูกแก่หลาน
อ
นี่คือจะให้ชอบให้มีอุปสรรคกันเนี่ย เปิดโชคเปิดใหม่ ลูกหลานร่ำรวยโอ้นำมา30 ล้านได้ตัวนี้ ของไผเนี่ย เอาตัวกัน
สาธุสาธุสาธุพระภูมิเจ้าที่พ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมาลูกหลานได้นำเครื่องมาสักการะบูชากราบไหว้ปู่ย่าเพื่อขอพรจากปู่จากย่าวันนี้มีดอกไม้ธูปเทียนหมากพลูบุรีพานบายสีพวงมาลัยปัจจัยสิ่งของอื่นๆที่นำมาเพื่อขอพรจากปู่จากย่าท่านปู่ท่านย่ารับแล้วจงเมตตาประทานพรให้กับลูกกับหลานทั้งครอบครัวขอจงมีแต่ความสุขความเจริญปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมหวังดังตั้งจิตและอธิษฐานทุกท่านทุกคนด้วยเถิด เสร็จแล้วเด้อพี่น้องเด้อถวายเลยพี่น้องมีสิ่งของอะไรมาถวายก็ถวายเลยพี่น้องเด้อให้ถวายจุดนี้ทีเดียวทั้งหมดเด้อต้นมะเดื่อไม่ถวายสิ่งของเด้อไปเข้าไปสักการะได้เด้อต้นมะเดื่อเด้อไปกราบไหว้ได้นะครับพี่น้องต้นมะเดื่อสิ่งของยังไม่อนุญาตให้ถวายสิ่งของเด้อ
เอาเงินใส่ เอาเงินใส่
หรือว่าท่านใดจะลากับพี่น้องยกมาฝั่งนี้จะลาให้สีสันให้ได้พี่น้องเด้อเอาไปสักการะบูชาที่บ้านที่โรงงานที่บริษัทท่านก็ได้เลยพี่น้องนะ
ตัวน้ำเป็นหยิบมา ไปเห็นมาจากไหนวะ อาจารย์บอกให้เอาสองใบนำมาห้าใบ
ยกมาฝั่งนี้เลยนะครับ
30 ล้าน เห็นไว้กับใครสบาย เขาให้เอา30 ล้านไม่จริง ครับ ต้องใส่แมสป่ะ ใส่แมส จุดที่สอง จุดที่สองนะครับทุกคนเราก็จะเดินทางไปจุดที่สองเรียกว่าจุด ท้องพระคลังนะครับทุกคนนะที่ วัง คำชะโนดครับตอนนี้เราได้สักการะบูชาที่ศาลปู่แล้วนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปไหว้สักการะที่ วังนะครับซึ่งเป็น ต้นมะเดื่อใหญ่ที่เขาเรียกว่าเป็นท้องพระคลังหรือขอพรเกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภหรือขอการงานการเงินนะครับทุกคนเดี๋ยวเราไป อธิษฐานขอพรร่วมกันเลยครับ นี่ครับทุกคนตอนนี้เราก็ถึงต้นมะเดื่อใหญ่นะครับซึ่งเป็นท้องพระคลังนะครับเป็นที่สักการะหรือเป็นที่สิงสถิตของภูตนาคาซึ่งดูแลอยู่ในสถานที่แห่งนี้นะครับใครอยากจะมีโชคลาภใครอยากจะได้การเงินการงานหรือโชควาสนานะครับเราก็จะมาอธิษฐานในจุดนี้นะครับเดี๋ยวเราลองมานะครับ คนที่มาช่วงนี้นะครับก็จะมาหา ตัวเลขมงคลนะครับเดี๋ยวเรามาหาตัวเลขมงคลกันพร้อมๆกันเลยครับทุกคนเห็นตัวไหนในงวดที่แล้วเราเห็น083ไปนะครับถูกงวดนี้เราขออีกนะครับปู่เราไปดูตรงเดิมนะครับงวดที่แล้วเราเห็น3ตัวงวดนี้เราขออีกปู่ ไป มาอธิษฐานนำกันเรา ตอนนี้กำลังอธิษฐานนะครับ เดี๋ยวเรามาไหว้บูชา ขอโชคขอวาสนาขอคุมทรัพย์นะครับ ซึ่งจุดนี้คือจุดคุมทรัพย์ จุดเงินจุดทองนะครับทุกคน สาธุสาธุสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะกายวาจาจิตตังอหังวันทานาคาธิบดีศรีสุโธวิสุทธิเทวาปูเชมิกายวาจาจิตตังอหังวันทานาคาธิบดีศรีสุโธวิสุทธิเทวาปูเชมิกายวาจาจิตังอหังวันทานาคาธิบดีศรีสุโธวิสุทธิเทวาปูเชมิกายวาจาจิตังอหังวันทานางพญาคินีศรีประทุมาวิสุทธิเทวีปูเชมิอะยังมหานาโคอินทิมันติสุติมันโตอิมิเชการเรนะมหานาคาปูเชมิ อะยังมหานาโคอินทิมันติสุติมันโตอิมิเชการเรนะมหานาคาปูเชมิอะยังมหานาคาอินทิมันติสุติมันโตอิมิเชการเรนะมหานาคาปูเชมิด้วยอำนาจบารมีเจ้าปู่เจ้าย่าบารมีปู่ศรีสุโธย่าศรีประทุมาบารมีต้นคำชะโนดบารมีแห่ง เทพนาคาเทพนาคีผู้รักษาคำชะโนดอยู่ในพรหมประกายโลกนี้วันนี้ลูกหลานมาไหว้บูชาขอพรขอเปิดประตูเงินประตูทองขอเปิดโชควาสนาเปิดดวงดีเปิดชีวิตดีเปิดธุรกิจการงานเปิดการค้าการขายมาไหว้บูชาณต้นไม้ซึ่งเป็นต้นไม้มงคลในวังนาคินพรหมประกายโลกลูกหลานเดินทางมาไหว้สักการะบูชาขอพรบารมีปู่ย่าคุ้มครองรักษาเปิดโชควาสนาเปิดดวงดีเปิดชีวิตดีเปิดการเงินการทองให้มีแก่ลูกด้วยเถิดสาธุ รุ่งเรืองนะปู่เด้อสาธุสาธุ เดี๋ยวเราไปหาส่องโชคลาภครับ ทุกคนครับ
ยังไงตรงไหน
ทุกคนเห็นไหมครับตรงนั้นครับนั่นซูมซูมซูม เห็นไหม นั่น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 ไม่มีไหม เลข8 8ยัง85พี่น้อง85อีหยัง85เมตรตรงนี้ไหม8เห็นบ่ครับ8อีหยังเนาะ ขอ3ตัว8 8อีหยังนั่น8หยัง852 85ยังคักเลย85พี่น้อง85พี่น้อง ปู่ย่าให้แล้วเลข8เลข5ยังคักพี่น้องเห็นบ่85ขอเด้องวดว่างหันได้3ตัวงวดนี้ขออีก3ตัวปู่ย่าได้เฮ็ดบุญเฮ็ดทานงานกฐินงานบุญงานทานเลข8เลข5ยังชัดพี่น้องเด้อพี่น้อง รอเบิ่งใน YouTube เด้อพี่น้องเด้อ852พี่น้อง852 852พี่น้องออกบ่ออกก็ต้องออกเด้อปู่เด้อ852 1 ตุลาพี่น้อง ได้ไปได้ยิน เห็นชัดเจนแล้วพี่น้องเลข8เลข5เลข2งวดบางหันเราก็เห็นงวดนี้เราก็เห็นอีก
เออ
เอา เดี๋ยวเราจะไปบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ต่อเด้อพี่น้องเด้ออันนี้เอาเลขซ้ำนี้ก่อนเพิ่นให้แล้วไปหาซื้อเอาซื้อได้ก็รวยซื้อบ่ได้ก็รวยเอา
ไป
เดินทางไปจุดที่3ครับพี่น้องครับนะฟังไทยฟังลาวเอาแหละครับพี่น้องบ่ผสมประสานตอนนี้จุดที่3เอิ้นว่าจุดบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ครับซึ่งเป็นประตูทางขึ้นของพญานาคราชหรือปู่ศรีสุทโธย่าศรีปทุมมาครับนะอันนี้ก็เป็นบรรยากาศครับรอบๆนะครับเรื่องต้นคำชะโนดเพื่อว่าต้นคำชะโนดเป็นที่สถิตหรือว่าเป็นบ้านของ ปู่นาคายานาคีขึ้นมาสวดมนต์บูชาพระพุทธเจ้านะครับเด้อ ตอนนี้เขากำลังเดินทางไปเพื่อสักการะบูชาเปิดโชคเปิดหมัน ตามกันมาพี่น้อง
ไปพี่น้องกลับมาขอบใจครับเดี๋ยวนี้ผู้มาก่อนรอนานเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณขอบใจเด้อ
852 ยังชัด
จะพบไหมครับพี่น้องเนาะบ่พอบ่เป็นอย่างพี่น้องมาประมาณโอ้
โอ้ย เจ็บบวก
ครับ
อย่างนี้ 852ตัวนั้นไปจับตรงนี้นะ
ครับ รีบๆนะไว้ครับพี่น้องคุณพ่อคุณแม่เด้ออยู่บนสะพานเด้อจะนำเก่าเด้
คิดยังไงจับตรงนี้ ใบละ 100 2ใบก็ 200แล้วยังวะเพิ่นบอกว่า
อ ปู่มาก่อนรอนานแล้ว
เป็นหยังเป็นหยัง
เอาเลยครับ ทุกท่านทุกคนตั้งใจมาขอพรจากปู่จากย่าวันนี้พร้อมแล้วสิ่งของที่พี่น้องคุณพ่อคุณแม่นำมาขอให้ยกขึ้นแล้ว ไม่มีสิ่งของไม่มี ขอพรจากปู่จากย่าก็จะเกิดประสบความสำเร็จทุกคน สามโมสามจบกันอย่างทางการ นะโม
นี่ครับพี่น้องจุดนี้เอิ้นว่าบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ครับซึ่งเป็นบ่อน้ำ ที่เป็นทางขึ้นทางลงของปู่นาคายานาคีปู่พญานาคยาพญานาคครับมาเบิ่งครับบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ครับทุกคนนี่ตอนนี้เพิ่นบ่ได้ให้เข้าไปนะครับนี่อันนี้เป็นทางขึ้นครับนะวิธีการถ้าเบิดโควิดแล้วไขมาถึงนี่ถ้าตอนนี้เพิ่นบ่ให้ย่างอ้อมนะครับเนาะถ้าไขมาถึงแล้วข้างหน้าถ้าเพิ่นเปิดสะดวกแล้วก็มานี่เสร็จแล้วให้ตั้งนะโมสามจบบอกชื่อนามสกุลเจ้าของแล้วให้ย่างอ้อมนี่นะครับตามกำลังของเจ้าของ3รอบ5รอบ7รอบ9รอบแต่ถ้ามาแล้วให้ย่าง7รอบถึง9รอบขึ้นไปได้ครับเด้อกี่เปิดแล้วพอย่างครบเสร็จแล้วก็อธิษฐานขอสิ่งที่ปรารถนาจะเห็นผลสำเร็จเลยนะครับเด้อนะอันนี้เดี๋ยวเรายืนอธิษฐานตรงนี้กันก่อนเด้อครับเด้อขอโชคขอหมานเด้อ พุทธังบังเกิดเกิดพระธรรมบังเกิดเกิดพระสังฆังบังเกิดเกิดพระนาคามหานาคาสิทธินาคาขอพระแม่คงคาขอพระแม่ธรณีขอบารมีปู่ย่านาคาปู่ย่านาคีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในวังคำชะโนดพรหมประกายโลกเปิดโชคเปิดลาภเปิดดวงดีเปิดชีวิตดีเปิดการงานการเงินเปิดสิ่งดีๆให้มีแต่ลูกหลานอย่าให้ติดอย่าให้เขตอย่าให้ขาดลูกหลานติดขัดเป็นอุปสรรคอันใดขอบารมีด้วยฤทธิ์ด้วยปาฏิหาริย์ของปู่นาคาย่านาคีช่วยเปิดทางโชควาสนาให้ดวงดีให้ลูกมีแต่สิ่งดีประสบความสำเร็จได้มีเงินมีทองเลี้ยงชีพตนได้มีเงินมีทองสร้างบุญสร้างทานสาธารณประโยชน์ช่วยเหลือพี่น้องขอบารมีนี้ให้ลูกหลานเปิดด้วยเทินสาธุเด้อเอารวยๆเด้อพี่น้องเด้อสาธุสาธุไปงานวนให้ เพิ่นให้ย่างแค่นี้
ให้เพิ่นย่างก่อนย่าง
ไปเลยครับ
เพิ่นย่าง
จานนั่งก่อน
เอามือจับต้นชะโนดน้ำด้วยครับเด้อขอโชคหมานจะได้สำเร็จ เฮ็ดยังให้สำเร็จตอนนี้เรากำลังเดินรอบนะครับปู่นะครับซึ่งเป็นขอพรโชควาสนาขอดวงดีขอชีวิตดีให้บังเกิดนะครับสำเร็จนะครับตอนนี้อยู่ที่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับซึ่งบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ในครั้งนี้ยังไม่ได้ให้ใช้นะครับเดี๋ยวรอบหน้านะครับเราใช้น้ำศักดิ์สิทธิ์นี่ครับ ขอพร นี่ครับทุกคนเดี๋ยวเราก็จะอนุโมทนานะครับเพื่อ ทำบุญกับปู่กับย่านะครับทุกคน เราทำทุกจุดวันนี้ครับเรามาเดินบุญครับสาธุ เด้อ
แล้วก็จะได้เป็นมาบายสีก็ได้เป็นกับปูไว้ก็ดีแล้วพี่น้องได้
เรียบร้อยครับทุกคนครับ ก็ได้สักการะไหว้บูชาเสร็จเรียบร้อยครับตอนนี้เรากำลังจะเดินทางออกจากวังคำชะโนดแล้วครับขอสิ่งดีๆบังเกิดมีแก่ลูกหลานเด้อไปครับเดี๋ยวเข้าไปอธิษฐานขอพรอยู่ตรงจุดสุดท้ายกันครับพี่น้อง นะเดินทางมาเลยเรากำลังจะออกแล้ว มีแต่โศกสมานมาที่นี่ หาเงินได้มัน อันนี้กำลังจะเดินทางออกเลยครับพี่น้องครับตอนนี้ นะ
นี่
ติดตามกันมาเลยครับตอนนี้กำลังเดินออกแล้วครับพี่น้องครับ ขอโทษครับ มาเลยครับพี่น้องตอนนี้กำลังออกจากวังปูแล้วนะครับเด้อวังงานเด้อ
เชิญครับ แถวปอกแขนสีแดงๆนะครับ 50 คน 50 ท่านนะครับไหว้เดียวกันนะครับ
อีกนิดนึงครับเดี๋ยวเราก็จะมาขอพรตอนเดินออกจากประตูเมืองนะครับเด้อตอนนี้นะ มีประตูเมือง ออกจากประตูเมืองเดี๋ยวรอกันก่อนนะตอนนี้มาหลายคนครับนำคณะบุตรมานะครับไหว้บวงสรวงเดี๋ยวเราจะออกจากเมืองกันแล้วนะครับเดี๋ยวมาอธิษฐานขอพรตอนออกจากเมืองกันก่อนนี่ครับตรงนี้คือเป็นรอยต่อนะครับที่เวลาน้ำขึ้นอับลงนะครับซึ่งเป็นแดนนะครับเมื่อน้ำมานะครับก็ตรงนี้ก็จะลอยขึ้นนะครับฝั่งนั้นก็อยู่ปกติแต่ฝั่งนี้จะลอยขึ้นข้อต่อตรงนี้จึงต่อกันบ่ติดต่อกันบ่ได้นะครับสาธุเด้อลูกหลานจะเดินทางออกจากวังนาคินแล้วให้มีแต่สิ่งดีๆให้มีแต่โชคแต่หมานก้าวข้ามออกไปเมืองมนุษย์ครั้งนี้ขอให้ลูกหลานรวยเงินล้านรวยเงินล้านรวยเงินล้านเฮ็ดยังไงกันได้สาธุสาธุสาธุ
สาธุ
เรียบร้อยครับพี่น้อง